สวัสดีครับ ผมนายปณชัย ลักษรเงินนะครับ ซีเวนะครับ วันนี้ผมจะมา ผ่าแรงปฏิกิริยาและแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ โดยใช้โปรแกรม CCT-Truss นะครับ เริ่มเลยนะครับ ป้อนข้อมูลก่อนนะครับ อันดับแรก จำนวนจุดต่อนะครับ จะมี 8 จำนวนชิ้นส่วนเป็น 13 นะครับ จำนวนหน้าตัดเป็น 1 ครับผม ต่อไปพิกัดจุดต่อนะครับ พิกัดจุดที่จุด x เป็น 4 3 เป็น 8 4 เป็น 12 นะครับ 5 จะเป็น 0 6 จะเป็น 4 ครับ 4.00 7 จะเป็น 8.00 ครับ 8 จะเป็น 12.00 ส่วนพิกัด y นะครับ จะเป็น ที่จุดต่อที่ 5 จะเป็น 4 ทั้ง 5 ทั้ง 6 ทั้ง 7 นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น จุด ยึดรั้งนะครับ แกน y ตรง x ตรงนี้ก็จะเป็น 1 แกน y นะครับ ส่วนจุดข้อต่อที่ 4 ก็จะเป็น 1 ตกลงครับ ต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนนะครับ ใส่ค่านะครับข้อมูล 8 จะเป็น 2 7 จะเป็น 1 5 10 จะเป็น 4 8 11 2 5 10 จะเป็น 3 6 13 จะเป็น 4 7 นะครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการใส่ของสมบัติของวัสดุนะครับ ป้อนข้อมูลไปนะครับ พื้นที่หน้าตัดเป็น 20.00 นะครับ แรงยืดหยุ่นก็จะเป็น 2 ล้านนะครับ ต่อไปนะครับ น้ำหนักบรรทุกที่จุดต่อนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ -6 ผมเลขลงท้ายด้วย 1 นะครับ ก็จะเป็น -1,000 นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็มาคำนวณนะครับ กดตรงวิเคราะห์นี้ครับ ก็กดเริ่มครับ ทีนี้มันก็จะคำนวณให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูตรงค่าแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นตามนี้เลยครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นค่าแรงปฏิกิริยานะครับ ก็จะได้เท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเช็คกับการหา reaction นะครับ ในการคำนวณมือนะครับ เราก็จะได้ค่า AY นะครับ เป็น2ส่วน3นะครับ ค่า BY เป็น4ส่วน12นะครับ ซึ่งถ้าเช็คกับการที่ใช้แอปมาแล้วก็จะได้ค่าที่ตรงกันนะครับ ขอบคุณครับ